หลังจากที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่านพรรคเพื่อไทย จัดพิธีทำบุญบ้าน สยามธามันโญ สถาปัตยกรรมยอดนิยมในสมัยรัชกาลที่ ห้า บรรยากาศที่อบอุ่น แฝงด้วยความงดงามอลังการ เดี๋ยวเราจะมาเล่าที่มาบ้านหลังนี้ให้ฟังค่ะบ้านสยามธามันโญ ชื่อนี้ถูกตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติถึงมาริโอตามันโย สถาปนิกชาวอิตาเลียน ที่มีช่วงชีวิตอยู่ในสมัยรัชกาลที่ ห้า ผู้อยู่เบื้องหลังสถาปัตยกรรมระดับไอคอนของประเทศไทยหลายแห่ง อย่างพระที่นั่งอนันตสมาคม หรือสถานีรถไฟหัวลำโพงหลังจากภาพถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะคะ มีกระแสทั้งชื่นชมความงาม และกระแสวิจารณ์ ต่อมาแพทย์หญิงนวลสกุลบำรุงพงศ์หรือหมอก้อย ภรรยาหมอชลน่าน ได้ออกมาชี้แจงเรื่องที่โดนทัวร์ลง ว่างานบุญเล็กๆ แต่ทัวร์มาลง มรดกภรรยาที่ติดตัวมา สามีผิดซะงั้น งานบุญเล็กๆ แขกไม่ถึงร้อย แต่บ้านใหญ่ก็กลายเป็นประเด็น สยามธามันโญ บ้านที่มาจากการบริหารทรัพย์มรดก ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท ที่ติดตัวหมอก้อยมา นั่นก็คือเป็นมรดกที่พ่อหมอก้อยให้มาค่ะ ทรัพย์เหล่านี้นะคะ ครอบครัวหมอชลน่านเนี่ย ได้แจ้งไปยังปปช.หลายรอบแล้ว เราแปลงทรัพย์มรดกเป็นอาคารเก่าที่ควรอนุรักษ์ตามสิทธิของเราบ้านกลางป่าที่งดงาม ด้วยงานสถาปัตยกรรม ใช้เวลาและกำลังในการรีโนเวทจนเข้าพักอาศัยได้ บ้านเก่าเขาอยู่ก็ต้องทำบุญ โดยบ้านหลังนี้นะคะ มีเอกสารแสดงสิทธิ์ชิ้นแรกคือตราแดงรศหนึ่งหนึ่งสี่ ตรงกับพศสองพันสี่ร้อยสามสิบแปด เป็นปีที่ ยี่สิบแปด ในรัชสมัยของรัชกาลที่ ห้า กว่าจะมาเป็นโฉนดครุฑแดงที่ครอบครองอยู่ในปัจจุบัน ทางหมอก้อยทุ่มเวลาเป็นนายช่างใหญ่ ทำทีมรีโนเวทบ้านพื้นที่ สอง ไร่นี้ จนเป็นภาพในปัจจุบัน งานปูนปั้นละเมียดงดงาม แต่งานไม้สักที่มากับอาคาร ผ่านกาลเวลามายาวนาน เป็นงานที่ท้าทายมาก ฝนตกพายุเข้า น้ำรั่ว แต่เราก็สู้ เปลี่ยนไม้สักเก่าให้สมกับเป็นงานไม้สักทอง ภายในที่ยังคงงดงาม สยามธามันโญบ้านของเราในปัจจุบัน อาจเป็นพิพิธภัณฑ์ในอนาคต
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ